นึง โอ้ ผู้ชายรักรถยังไงเขาก็จะรักเมียอย่างนั้นใช่ปะถูกปะถูกปะถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ ถูกครับถูกครับถูกครับ
ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชม Jazz GK นะครับเป็นแต่งสไตล์ racing นะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแต่งแจ๊สนะก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาแนวทางนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักที่สนับสนุนช่องนะ Racetec อ่างศิลานะครับก็ใครที่กำลังหาร้านแต่งรถที่จบในร้านเดียวนะไม่ว่าจะเป็นล้อท่อโหลดฟิล์มกรองแสงเคลือบเซรามิก remap อะไรเงี้ยคือร้านนี้จบที่ร้านเดียวครับสำหรับใครที่เข้าไปใช้บริการและบอกมาจากเพจงงสินะนะครับราคาพิเศษแน่นอนครับก็ฝากไว้ด้วยครับ Racetec อ่างศิลานะก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับก็ไปชมกันเลยครับ ก็สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนันครับผม
นัน
ใช่ครับ
มาจากไหนครับวันนี้
มาจากบางแสนครับ
บางแสนนะอันนี้บ้านใกล้เรือนเคียง
โอเค ใกล้ๆกันเลยเจอกันบ่อย
<laughs> โอเคครับผม นันมีอยู่มีกลุ่มมีอะไรไหมตอนนี้
<laughs> มีครับมีของ GK บางแสนแล้วก็กลุ่ม Never Bad ครับ
Never Bad กับ GK บางแสนเนาะ
ใช่ครับ
ก็เป็นรถซิ่ง
ใช่ครับ
GK ก็เป็น GK เลยแล้วก็ Never Bad ก็เป็นรวมรถซิ่ง
ใช่ครับ
โอเคก็สอบถามเลยกันรถซิ่งคันแรกของนันเนี่ยเป็นรุ่นอะไรที่เอามาแต่งซิ่งเลย
เป็น GK ตัวนี้เลยครับ
ก็คือคันนี้เลย
คันแรกเลยครับ
นี่คือคันแรกที่เอามาซิ่งเลย
ใช่เลย
ก็คือแต่งหล่อเลยสไตล์แบบแหม
อ่า
มุดดินเลยขับยากลำบากไหม
เอ๊ะมันยากอยู่แล้ว
<laughs> มันยากอยู่แล้ว
<laughs> แต่ใจมันรัก <laughs> ใช่ครับ
อ๋อใจมันรักนะโอเค ก็เป็นคันนี้นะแล้วทำไมถึงเลือก Jazz GK มา เพราะอะไร
ก็เห็นทรงมันสวยอ่ะเห็นของคนอื่นมันสวยแล้วใจมันก็อยากได้เลยอ่ะ
อ๋อคือเห็นของคนอื่นเห็นคนอื่นขับก่อนพูดง่ายๆแล้วมันแบบ
อ่าใช่
มันใช่
ใช่ครับ
มันต้องเอาแล้ว
เห็นลูกค้ามาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรก็ชอบเลยอะไรประมาณนี้
ชอบเลยก็เลยจัดเลย
ใช่ครับ
โอเคจัดไปก็เดี๋ยวอยากให้นั้นเนี่ยช่วยรีวิวรถเองหน่อยว่าทำอะไรยังไงตรงไหนไปบ้าง
ได้เลยครับ
โอเคก็เริ่มจากภายนอกก่อนก็ได้ครับ
ตรงไหนดี
มาทางนี้ก็ได้
อย่างแรกก็
ทำอะไรบ้าง
มีกระจังตัวนอกครับเป็น MC Hybrid Japan 2014 นะครับ
MC Hybrid Japan 2014 ความต่างของมันก็คือคิ้ว
ใช่ครับ คิ้วจะเล็กกว่าบ้านเราครับ
ใช่ไหม คิ้วเล็กอันนี้เหลือไอ้นี่หรือเอามาหุ้ม
อันนี้ เป็นทุ่มเฉยๆครับ
แต่ว่าคิ้วเล็กกว่าบ้านเรา
ใช่ครับ
แต่ตัว 14 ที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นคือมันไม่ใช่กระจังแบบนี้มันไม่ใช่เงาแบบนี้
ใช่ครับ ใช่มันจะเป็นสีดำ
ถูกต้องไหม มันจะเป็นสีดำแบบ ปิดไปเลยอะ
ดำด้านดำด้านสรุปมาเลย
ถูกต้องไหม ดำด้านแบบ slope ไปเลยอันนี้คือตัวที่หายากแล้วก็ราคาแพงด้วย
สุดอะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ได้มาประมาณเท่าไหร่
ได้มาประมาณ 6,500 ครับ
6,500 ใช่ไหมในสภาพนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ยังแบบเฮ้ยคลิปอยู่ 6,500 นะของปี 14หล่อครับผมอ่ะต่อมา
ก็มีเปลี่ยนไฟหน้าเป็นตัว RS อะครับผม
อ๋อนี่ใช่ไหมตอนแรกก็เป็นตัวเดิม
ของบ้านเรา ตัวเดิมไฟเดิม
ไฟเดิมเลย
ใช่ครับ
เพราะตัวนี้เป็น MT เป็นตัวโลสุดเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
ก็เปลี่ยนเป็น MC ไป
อ่า
หน้า
ชอบตรง daylight มัน
ไอ้นี่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อลายเส้นมันนะ
ไฟเส้นเนี่ยแหละ ทีเด็ด
นี่ประมาณนี้ daylight มันก็จะขึ้นอะไรแบบนี้นะ
ใช่
รีวิวตอนกลางคืนมันก็จะได้เห็นเส้นไฟอย่างนี้แหละตอนเช้าไม่ค่อยเห็นอะไรสักอย่างเลยแต่ตอนกลางคืนก็จะเห็นเส้นไฟแบบนี้นะเป็น
<laughs> ใช่ใช่
daylight โอเคอันนี้จบมาประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 16,500ใช่
16,500พร้อมใส่เลย
ใช่ครับ
พร้อมสาย
พร้อมปักเรียบร้อยเลยเขาจะติดตั้งให้
พร้อมปลั๊กเรียบร้อยเลย คือพร้อมไฟติดอ่ะพูดง่ายๆ
ใช่ครับ
โอเคครับผมจัดไปมีอะไรอีกครับผม
ก็มีลิ้นคาร์บอนตัวนี้อันที่สองแล้ว อันแรกแตก
อันแรกไปไหนอ่ะใครขโมยไป
ลุยน้ำไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อลุยน้ำแล้วหายเหรอ
<laughs> หายเลย
ชิบหายแล้วโอ้โอเคอันนี้เป็นงานเขาเรียกว่าอะไรทรงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ก็
JS เหรอ
ไม่น่าใช่ ถ้า JS
ทรงอะไรวะนึกไม่ออก
มันจะติดกว่านี้
JS มันจะมีนี่ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ อันนี้ให้
อันนี้ก็สวยแต่ว่าทรงอะไรผมก็ไม่ทราบแต่คิดว่าน่าจะตักดินดีอยู่อ่ะอย่างเงี้ยชอบเลยดินอ่ะ
<laughs>
<laughs> โอเคอันนี้ประมาณเท่าไหร่ชิ้นนี้
ก็ 4,500
4,000 กว่า โอเคก็น่าสนใจนะนี่ลิ้นหน้านะทรงนี้เลยคาร์บอนนะคาร์บอนไฟเบอร์นะครับโอเค
ใช่ครับ
อ่ะต่อมา
ข้างหน้าก็ไม่มีแล้วก็
ข้างหน้าก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
ทรงค่อนข้างดีอันนี้ทรงค่อนข้างดี
แล้วก็
สวยเลยอ่ะต่อมาครับผม
มีล้อ
อ่ะมาที่ล้อแล้วกัน
ของ Auto Option ครับ 15x7 off 38 ครับ
อ๋อ15 7 38
ใช่ครับ ตัวนี้
38นี่มันจะหุบใช่ปะ
จะเข้าไปข้างในหน่อยใช่ครับ
ข้างในกว่า 35ใช่ไหม
ใช่ครับ
บางคนงงอ๋อ35มันยังไงวะพี่
<laughs>
38ยังไงพี่28คือเลขเยอะ จะหุบ ให้จำไว้เลขน้อย
ใช่ใช่ จะออก
จะออกมา
ใช่ครับ
ให้จำแบบนี้ไว้นะ
<laughs>
มันจะกลับกันถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
โอเค อันนี้ออฟ38นะก็จะหุบหน่อยขนาดหุบนะเนี่ย
ใช่ ก็38ยังติดเลย
ยังติดเลยเนาะก็โหลดทางนี้โหลดสักขนาดนี้นะ
<laughs> แล้วก็
โอ้ อันนี้งานอะไรนะ
Auto Option ครับ
Auto Option สีอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ มันจะมีสองสีครับ ตัวนี้มันตัวใหม่
อ๋อนี่ตัวใหม่
ใช่ครับ ตัวเก่ามันจะออกทองทองกว่านี้หน่อย
อันนี้สวยนะอันนี้สวยอันนี้สวย ในกล้องผมไม่รู้ยังไงแต่ว่าจากตาที่แบบถ้าถ่ายออกมาอะไรเนี้ยอันนี้สวยอยู่โอเคครับผมต่อมา
ก็มีรัดคู่ยางโคทันซ่า RE 003นะครับเป็น
อ๋อ 003นะ
195 50 ครับ
195 50ก็ประมาณนี้ทรงประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
สองอันนี้จบมาก็ประมาณ2 กว่าพร้อมยัง
20,000 ใช่ครับ
โอเค และช่วงล่างของ
ของ Emotech ครับ
Emotech
ใช่ครับ
ช่วงนี้กำลังมา
ใช่อันเก่าเพิ่งแตกไปเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่
อ๋อนี่เพิ่งเปลี่ยนเลยเหรอ
ใช่ครับ
อันเก่าใช้อะไร
ใช้แก๊ป
อ๋อแก๊ป
HE
HE ใช้มานานแล้วหรือยังไงมันถึงมันแตกไป
ใช่ 2 ปีได้อยู่นะ
2 ปีได้อยู่แต่ว่าโหลดอย่างนี้ใช่ไหมในทรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ทรงนี้เลย
อ๋อโอ้โหสมควรแล้ว
<laughs>
<laughs> อันนี้คือว่าเตี้ยมากเลยนะ
ใช่ครับ
โอเคอันนี้แก๊ปก็เรียบร้อยไปแล้วลาไปแล้วอันนี้ก็เป็น Emotech
ใช่ครับ
ตัวนี้ซื้อมาใส่เองแต่เป็น Emotech
ใช่ครับ
โอเคครับผมอันนี้โหลดประมาณเท่าไหร่ใน feel นี้ จำได้ปะ
ข้างหน้า ถ้าแบบที่เขาพูดกันก็ข้างหน้า51
51
ใช่ข้างหลังก็51.5
51.5เพิ่มมา 0.5โอเคนะทรงก็ประมาณนี้หน้านี้ก็แบบ
ใช่ครับ
สุดไหมสุดแล้วมั้ง
สุดเลยครับ
สุดแล้วใช่ไหมสุดนี่คือสุด
ใช่ครับ
strut แล้วใช่ปะ
ใช่ครับหลังก็ถอดแหวนออก
หรือสุดแล้วเหมือนกันได้เท่านี้
สุดแล้วเหมือนกันใช่ครับ
หน้าหลังห่างกัน 0.5 ทรงประมาณนี้นะสุด strut แล้ว ขี่ลำบากไหมก็ถามใจเธอดู
<laughs> แล้วก็มีอันนี้
<laughs>
เอาไปทำสีครับ
กระจกนี้
ปกติมันเป็นสีขาว
มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะอันนี้ก็ไปทำให้มันเหมือนเป็น
ใช่ครับ
RS ใช่ปะ
ใช่ใช่
ที่ออกมาจากศูนย์นะก็เป็นสีดำเนาะตัดดำคุมโทนนี้คุมโทน
ชอบตัดดำ อ่า
ต่อมา
ครับ นี่ก็ประมาณนี้
ดูกันด้านหลังครับทำอะไรไปบ้างครับนัน
ก็เปลี่ยนแค่ ทำสีคาดเอวแดงครับ
นี่เนาะ
ใช่ครับ
คาดเอวแดงอันนี้คือพ่นเหรอ
พ่นครับแล้วก็อุด
อ๋อสวยสวยสวย
รูปัดน้ำฝนไปเลย
อ๋อนี่ก็คืออุดไปแล้วตามจริงมันมีที่ปัดน้ำฝนอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับผม สวยเลยนะ
อืม
หล่อเลย
ประมาณนี้
ต่อมาครับมีทำอะไรอีก
ไม่มีอะไรแล้วข้างหลังไม่ได้ทำอะไรเยอะ
ก็มีแค่ไฟทับทิม
ใช่ครับ
ก็เป็นตัวนี้นะสำหรับใครที่งบน้อยๆทับทิมนี่กี่บาทผมจำไม่ได้ 2,000 กว่าบาทเนาะ
ครับ ประมาณ2,000 ประมาณนั้น ใช่ครับ
ถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะถ้าเทียบกับตัวเดิมที่มัน
ตัวเดิมมันไม่มีไฟไง
จะทึบมันจะไม่มีไฟใช่ไหม
ใช่
ตัวเดิมมันจะทึบไป ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่ง 2,000 กว่าบาทหรือจะไปกระโดดไปไฮบริด RS อะไรก็หมื่นกลางๆอะไรประมาณนั้น
ใช่เลย
แล้วแต่ชอบ โอเคอ่ะ
จริงๆจริงๆก็ชอบนะแต่ว่ายังไม่มีตังค์
อ๋อชอบอันนี้ก็ชอบใช่ไหมแต่ว่ายังไม่มีตังค์
<laughs> ชอบ ใช่
ค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไป
มันโดนอย่างอื่นไปก่อนไง
อ๋อมันโดนอย่างอื่นไปก่อนนะโอเค อ่ะ ด้านหลังอ่ะมาดูท่อเป็นของอะไรครับ
<laughs> เป็นของบางมดครับ2 นิ้ว
อ๋อ2 นิ้วเหรอ
ใช่ครับ
โว้ใส่2 นิ้วแล้วเดินยังไงอ่ะ
เอ่
ปลาย 2กลางอ่ะ
อ กลาง 1.6 แล้วก็เฮด 1.6 อยู่ครับ
อ๋อยังเป็น1อ๋อแต่ปลาย2แล้ว
ใช่ครับก็มีจะเปลี่ยนอยู่
ขอจะเปลี่ยนกลางกับ
แล้วก็
เฮด
ใช่ครับ
ขยายไป
เป็น2 นิ้วทั้งเส้นนะ
รองรับอะไรไหนจะไป step ไหนจะไปไล่ข้าง
จะไปไร้ข้าง
จะไปไล่ข้างแล้วไล่ข้างซ้ายข้างขวา
ใช่ <laughs>
<laughs> โอเคก็เดี๋ยว
ไล่ไล่ข้างๆเพื่อนนี่แหละ
อ๋อไล่ข้างๆเพื่อนเหรอกลัวจะไล่เพื่อนไม่ทันนะเดี๋ยวเพื่อนมันไปกำลังอัดมันหมดแล้ว
<laughs> โอ้เพื่อนเขาไปถึงไหนแล้ว
เราค่อยๆไป
เนี่ย
เราอย่ารีบให้มันไปทำไปก่อนให้มันแบบเป็นผู้บุกเบิกไปก่อน
ต่อให้ต่อให้ไปก่อน
ต่อให้ก่อน
เดี๋ยวจะได้ไปลองรถเพื่อนก่อน
<laughs> โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม
<laughs> ได้ได้
ได้ครับสตาร์ทรถให้นิดนึง โอ้ ดังอยู่นะลองกดให้หน่อย
ได้ครับ ได้ไหม ผมว่า
ขออีกนิดนึงอีกนิดนึงแป๊บนึง โอเคประมาณนี้
ใช่ครับ
แน่นนะเสียงแน่น
เสียงแน่น
บางมดค่อนข้างแบบ จากที่ลองที่ได้รีวิวมาค่อนข้างแบบ เสียงมันแน่นนะ มีความแน่นอยู่ข้างในนะ
ตอนแรกผมก็
ภายนอก
ใส่มาหลายหลายยี่ห้อนะ
หลายยี่ห้ออยู่เป็นไงอ่ะ
ก็ ตอนแรกใส่ของอาร์ต
ผู้ใช้จริง อาร์ทอซิ่ง
ก็เสียงก็เพราะเลยอ่ะถูกใจเลยครับ
เสียง ดีเลย
แต่ว่าใส่มา2 ปีก็
เริ่ม
เริ่มแบบอยากได้แบบปากตรงเฉยๆเขาของอาร์ตเป็นปลายมุ้ง
อยากได้ปลายตรงเพราะอาร์ตเป็น JS
ใช่ครับ
แต่เสียงเขาโอเคอันนี้ผมยอมรับว่าเสียงเขาโอเค
เสียง เสียงโอเค
อันนี้ก็ลองโดดมาบางมด2 นิ้ว
ใช่ครับตอนแรกก็ใส่
มี
JTC เหมือนกันแต่ว่า
JTC
เสียงมันดังเกินไป
แป้น JTC จะแป้น
ใช่จะออกแป้นๆเลยครับ
ใช่ไหม JTC จะแป้นหน่อย
ใช่แล้วก็มาจบที่บางมดอีกทีหนึ่ง
บางมดนี่แน่นนะโอเคนะผมว่า
ใช่ ก็ถูกใจอยู่ครับแล้วก็มันได้ปากตรงด้วย
ถือว่า ถูกใจอยู่ โอเคก็ถือว่าครบที่อยากได้แล้ว
ใช่
โอเคต่อมาเดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่า
ได้เลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวก็ไปฝั่งนู้นก็ได้ มีทำอะไรไปบ้าง
ก็เดิมๆเลยครับเพิ่งถอดทิฟฟี่ออก
เพิ่งถอดดิฟฟี่ออก
ใช่ครับแล้วก็มีเบาะคู่หนึ่ง
เบาะคู่หนึ่ง เบาะอันนี้มันเป็นหยังยังไง
เป็นตัว TSG อะครับเป็นหลังแข็งไซส์
ฮะ
XL
อ๋อเป็นไซส์ XL อ๋อมันเลือกมันมีไซส์ให้เลือกด้วยเหรอ
ใช่ จริงๆ
มีปะ
ไซส์ XL มันหายากครับ หลักๆก็จะเห็น
อ๋อ
L บ่อย ใช่ครับ
อันนี้ก็คือผ้ากันขาดซื้อมา
ใช่เขามาแถมให้กระบอกเลยครับ
อ๋อเขาก็มีให้กระบอกเลย
ใช่ครับ
นวม belt ด้วยปะ
อันนี้ซื้อเองครับใช่ครับ
ซื้อเองเนาะ จบมาประมาณเท่าไหร่ชุดนี้
จำไม่ได้แล้วแต่จำได้เบาะ พร้อมรางตัวยูอะครับอยู่17,500
โอ้ราคาถือว่าโอเคนะ
ใช่ครับ
น่ารักดีก็เป็นงานตอนนี้เห็น
งานเทียบเลยครับใช่
งานเทียบแต่ว่า ผมว่าก็โอเคในระดับหนึ่งนะความแน่นความแข็งแรงก็ถือว่าใช้ได้ในตลาด
ใช่ <laughs>
ในตลาดรถซิ่งเนี่ยผมว่าใช้แทนได้แน่นอนโอเคมีอะไรอีกครับผม
ก็มีฟิล์มตัว
อันนี้เป็นฟิล์มอะไร
BF ฟ้าใสครับ
BF Feed เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นนี้ตัวฟีดเนาะ
ใช่ครับ
ฟ้าใสนะอ่ะดูนี้สีนี้นะ อันนี้เป็นสีฟ้านี่ออกมาเป็นสีนี้ ฟ้าใสกลางวันเป็นไงบ้าง
ใช่ ก็พอทนได้ครับ
พอทนได้นะแดดเมืองไทยใครบอกไม่ร้อน
ใช่ครับ <laughs> ก็ร้อนอยู่
โอเคประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
ก็มีเบาะนะก็อันนี้ถอดไปแล้วแล้วก็อันนี้เป็น JMT เนาะ
ใช่ครับ
โอเคข้างหลังก็ พับเบาะปกติไม่ได้ทำอะไร
มีแค่ ค้ำซีแล้วก็ติดกล้องไว้เล่นในรถตัวหนึ่ง
เอาติดกล้องตรงไหนอ่ะอ๋อนู่นเหรอ
ได้ไง พันกับค้ำซีอยู่
อ๋อ แล้วเอากล้องหน้าก็มี
มีอีกตัวหนึ่งครับ
อ๋อเห็นเดี๋ยวเห็นโพสเห็นเขาเรียกว่าอะไรลงคลิปแบบถ่ายด้านหลังก็คือไอ้กล้องนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือเป็นกล้องติดรถนะแต่ว่าเขา adapt ไปใช้ติดไอ้อะไรวะไอ้
ครับซี
ค้ำซี กลายเป็นมุมแบบเหมือน GoPro สวยๆนะ
ใช่ครับ
โอเคภายในก็ประมาณนี้นะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวต่อไปดูเครื่องกันนิดนึง
ได้เลยครับเปิดได้เลยครับ
ได้ครับ โอเคอ่ะเครื่องทำอะไรไปบ้างครับ
ก็ไม่ได้ทำอะไรแค่ remap อย่างเดียวเลย
เป็น remap อย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ครับผม เป็น E85 ครับ
อ๋อเป็นจูน E85
ใช่ครับ
หาเติมยากไหม
ก็แถวชลบุรีก็ไม่ยากนะ แต่ถ้าออกต่างจังหวัดก็ไม่แน่
แต่ถ้าออกต่างจังหวัดนี้
ไม่แน่ <laughs>
ก็หาเดี๋ยวนี้มันเริ่มไม่บางร้านมันก็เอาออก บางปั๊มอ่ะเอา E85 ออก
อ่า ใช่ใช่ ที่เคยไปเติมแล้ว พอไปเติมอีกทีหนึ่งบอกไม่มีละ
<laughs> กูเอาออกไปแล้ว โอเคอันนี้ remap ที่ไหนมา
ของจ่าครับจ่าใช่ครับผม
จ่าจูนมั่ว โอเคก็เป็นจ่าจูนมั่วนะ ก็เครื่องก็เดิมๆแบบ เดิมแต่เงาก็หนารถจะเงาไปไหนนะ
<laughs>
สะอาดกิฟนะรถกี่ปีแล้วเนี่ย
รถปี15 ครับ
ปี 15นี่6 ปีแล้วนะดูสภาพรถ6
ใช่ครับ
ปีนะ สภาพรถ6 ปีแม่งเหมือนออกมาจากศูนย์ใครดูแลดีๆก็ ผู้ชายรักรถยังไงเขาก็จะรักเมียอย่างนั้นใช่ไหมถูกปะถูกปะถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ ถูกครับถูกครับถูกครับ
ถูกครับ โอเคเครื่องก็ประมาณนี้เป็นจ่าจูนมั่วเนาะ
<laughs> ใช่
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เป็นแค่มีกองน่าจะมีปะ
มีครับ Data Tech ครับ
ก็เป็นกอง Data Tech เนาะ
ใช่ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวจะขอแบบไปลอง feel แบบลอง feel จ่าจูนมั่วยังไม่เคยนั่งของลูกพี่เขาเลย
ได้เลยครับ
ว่าเอ้ยอะไรยังไงเนาะก็เดี๋ยวพาไปขูดลิ้นแตกนิดนึง
ได้ครับ <laughs>
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวขอลอง
โอเค
feel หน่อยละกัน
ได้เลยครับไป
ครับ
ใครที่สนใจ preset สำหรับรถซิ่งโดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้เพจงงสินะก็ทำออกมาจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาหลักสิบ
โอเคครับสำหรับใครที่มีรถซิ่งครับและอยากจะมารีวิวอะไรประมาณนี้ก็สามารถติดต่อมาที่เพจงงสินะได้นะครับก็เดี๋ยวมารีวิวกันเดี๋ยวไปคุยรายละเอียดกันเนาะก็เดี๋ยวนี้ไปลอง feel ก่อนแล้วกันไป ได้อยู่ก็เลยเดี๋ยวเลยไปยูเทิร์นตรงกลางนะขวามือจะมียูเทิร์นอยู่ โช้คถือว่าโอเคอยู่นะ นิ่งอยู่อันนี้ปรับประมาณเท่าไหร่
ข้างหน้า20ข้างหลัง15ครับ
หน้า20หลัง 15 ถือว่าโอเคนะ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยโดดไม่ค่อยอะไรเลยในถนนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรคอนกรีต
ใช่
ตัดเส้นอย่างเงี้ย อ๋อ แจ๋ว โอเค ประมาณนี้ อ่ะจัดไปวัยรุ่น ว้าว เอาวะ เอ้ย เอ้ย เออดีว่ะ โอ้1,600นะ เหลือซ้ายนี่แหละ ถือว่าวิ่งดีขึ้นไว
ใช่
ถ้าสเต็ปไล่ข้างนี้น่าจะ มันกว่านี้
มันกว่านี้ลองรถเพื่อนมาก็
<laughs> ลึกกว่านี้
ลึกกว่านี้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวรอ <laughs> ไปไล่ข้างกัน
<laughs>
ไป เลยปั๊มมา <laughs> ถือว่าโอเคถือว่าโอเคเลยอ่ะ ใช้ได้เลยอ่ะ จ้าบดีจ้าบดี โอเค feel ก็ประมาณนี้นะทุกคนใครอยากจะแบบไปตำนะจ่าจูนมั่วก็ไปทำได้
ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้อ่ะโอเคครับ
ครับ
ท้ายคลิปนี้มีอะไรจะฝากเพื่อนๆหรืออะไรไหมเอ่ยมีกิจกรรมการหรือทำอะไรไหม
ก็ เดี๋ยว มีทำงานที่ร้านยางอะครับก็เดี๋ยวฝากร้านด้วยย่านชลบุรีอะครับ
ชื่อร้านอะไร
ทรัพย์รุ่งเรืองยานยนต์ครับ
ทรัพย์รุ่งเรืองยานยนต์เนาะชลบุรี
ใช่ครับอยู่ใช่ครับ
โอเคก็ใครที่อยากจะเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรก็เข้าไปอุดหนุนได้อยู่ร้านตลอด
ได้เลยครับมีราคาพิเศษใช่ครับ
ราคาพิเศษด้วย
ใช่ครับ
โอเคถ้าบอกอยากมาจากช่องผมนี่ราคาพิเศษเลยปะ
ลดพิเศษเลย
เอ้ยลดพิเศษเลยโอเค
โอเค
อันนี้ก็ของที่ระลึกละกัน
โอเคครับโอัเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคร บ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ
สวัสดีครับ
Jazz GK คันนี้ครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมให้เจ้าของเขาไปตอบนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องงงสินะด้วยนะครับช่วงนี้เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย